กราบสวัสดีมิตรรักแฟนเพลงทุกๆท่านนะคะ วันนี้ดิฉัน นางสาวสรัญญาบินซาแลนนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้าห้องสี่เลขที่ยี่สิบเอ็ดจะมาอัดคลิปบอกความในใจกับคนคนหนึ่งค่ะ ความในใจนั้นไม่มีอะไรหรอกค่ะ นอกจากว่าดิฉันอยากจะบอกกับคนคนหนึ่งว่า Happy Birthday นะ สงสัยไหมคะว่าคนคนนั้นคือใคร คนคนนั้นคือเพื่อนของดิฉันเองค่ะ เพื่อนของดิฉันมีชื่อว่าแนน ชื่อจริงชื่อว่าวรรณพรผุดพอง บ้านอยู่แถวคลองเตย แน่นอนค่ะ ดิฉันคบกับนางมาเป็นเวลาห้าปีแล้วไม่น่าเชื่อนะคะ ว่าเราจะคบกันได้นานขนาดนี้ ถึงแม้ว่าตอนนี้เราสองคนจะอยู่คนละห้องกัน แต่ไม่เป็นไรค่ะ ถึงตัวจะไกลแต่หัวใจใกล้กัน โอ้ยพูดแล้วก็เขินค่ะ เอาละค่ะ เอกลักษณ์ของแนน แน่นอนค่ะ แนนฟู แนนฟู ฟู มาจากไหน ฟู มาจากคำว่า ฟู ที่แปลว่าฟูมาก งงสิคะ แน่นอนค่ะ ดิฉันก็งง ฟู ที่ดิฉันหมายถึงคือผมของนางค่ะ ผมของนางฟูมาก แน่นอนค่ะ ฟูมาก ถึงแม้ว่านางจะสระผมไดร์ผมมาเป็นอย่างดี แต่ผมสุดท้ายแล้ว ผมของนางก็ยังฟูอยู่ดีนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ ถึงผมนางจะฟูแค่ไหนแต่ดิฉันก็รักนางค่ะ โอ้ยพูดแล้วก็เขินนะคะ สงสัยแล้วสิคะว่าหมีตัวนี้มันเกี่ยวข้องอะไรกับแนน เปล่าค่ะ ไม่เกี่ยวเลย ดิฉันอยากเอามาใส่ไว้ มันน่ารักดี โอเคค่ะ เนื่องในวันเกิดของนางสาววรรณพรผุดพอง ดิฉันก็อยากจะขอให้แนนฟู มีความสุขมากๆนะคะ เรียนเก่งๆ สอบติดในคณะที่หวัง ดิฉันใจจริงไม่อยากจะบอกเลยค่ะ ว่าดิฉันไม่อยากให้ผมของนางเลิกฟูเลย แบบนี้เป็นเอกลักษณ์ของนางดี เซอร์นะคะ เซอร์ดีค่ะ ถึงแม้ว่าสายตานางจะสั้นแค่นิดเดียวไม่ถึงร้อยแต่นางก็ยังใส่แว่น ก็นั่นแหละค่ะ นั่นก็เป็นหนึ่งในเอกลักษณ์ของแนนเหมือนกัน ซึ่งบางอย่างการกระทำของนางบางอย่าง ดิฉันก็ไม่เข้าใจว่านางทำไปเพื่ออะไร โอเคค่ะ เริ่มงงเริ่มเบลอแล้ว สุดท้ายนี้ก็อยากจะบอกแนนว่าสีฟ้ารักแนนนะ ขอให้เราเป็นเพื่อนกันอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆ แล้วก็พอโดไททันมา อย่าลืมเอามาให้กูยืมนะ รักมึงจัง จุ๊บจุ๊บ